ของวัดในวันข้างหน้า เป็นมงคลด้วยแหละถ้าได้
ถือผ้าแล้วก็ ตั้งนะโมสามจบจ้ะ
ได้เลยได้เลยนิมนต์ผมก็พูด ไป อย่างละเล็กอย่างละน้อยเผื่ออันไหนลืมอันไหนไม่พร้อมไม่สามารถ จองเรียกได้กับคณะกรรมการวัด กับเจ้าวาดกับหลวงการที่ดูแล เรื่องวัตถุมงคลบูชาให้ปิดทอง ปีพุทธศักราช2หัวนอน จะเอาลูกนิมิต ลูกกรรมการท่องบน เป็นอุปกรณ์ระลึกถึงในการสาธยายมนต์ไว้ลูกนิมิตลูกนิมิต ตั้งไว้หิ้งพระเพื่อบูชา แล้วก็เหรียญวัตถุมงคลหลายอย่างก็ไปตั้งเป็น อุปได้เลย คุณโยมเชิญต่อได้
พี่น้องเรานะครับหลังจากที่ ได้รอคอยนะครับ รอคอยในช่วงที่พระอาจารย์ได้ประกอบพิธีเตรียม ไว้
เขาเอาออกหมดเนาะ
ให้ฉลองศรัทธานะครับกับพี่น้องภูมิโพเอง
ของเนี่ยเขา
ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกในโอกาสนี้นะครับ ก็เลยไม่ค่อยที่จะมีข้อมูลสมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะครับ ส่วนหนึ่งก็ได้รับ โรงทานนะครับจาก
ตั้งกึดตุกตั้งปรัวแหม
ตอนนี้นะครับ พระอาจารย์ได้มาแจ้งนะครับที่กองอำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับ ก็ขออนุญาตแจ้งนะครับ การอุปสมบทนะครับขอให้ทุกท่านได้ทราบโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณทุก ก็อาหารหลายอย่างนะครับ โชคระยองนะพลสังขะนะครับก็ยังมานะครับที่มาร่วมฉันเพลที่นี่นะครับในการประกอบก็ท่านก็สัญจรบ้าน วัดนะครับทุกวัด ที่สายธรรมยุทธ์นะครับในเขตพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ ท่านเจ้าคณะจังหวัดเองก็ได้ออกคำสั่งนะครับออกคำสั่งให้ทุกวัดได้มามีส่วนร่วมนะครับในร่วมการเกือบ 100% นะครับ 100% นะครับในการมาร่วม กิจกรรมสังฆกรรม ต่างๆนะครับตามกำหนดวิธี